หน้าขาวใสไร้สิว ด้วยสบู่สมุนไพร100%ที่สกัดจากโรจน์ทนงแดง กู้หน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้ง ลดปัญหา สิว ฝ้ากระ จุดด่างดำบนใบหน้า เห็นผลภายใน 7 วัน แบรนด์นี้ที่กี้ไว้ใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราขับรถเลาะตะเวนหาดูสมุนไพรนะครับทั้งตามป่าโคกและป่าทุ่งหญ้าแล้วก็ป่าริมน้ำครับเรามาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่กำลังออกดอกสวยงามมากๆเลยนะครับเผื่อท่านใดไปเที่ยวป่าไปเที่ยวกลางเต็นท์หรือว่าไปเดินป่านะครับเจอช่วงนี้จะได้รู้นะครับว่าสมุนไพรต้นนี้คือต้นอะไรนะครับไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นเข็มป่านะครับหรือว่าเข็มตาไก่นะคุณผู้ชมนะเรียกได้2ชื่อดอกเข็มป่าหรือว่าดอกเข็มตาไก่ลักษณะของใบก็เหมือนใบต้นดอกเข็มธรรมดาที่เราเจอกันตามทั่วไปนะครับแต่ลักษณะต้นเขาจะเป็นต้นใหญ่มากคุณผู้ชมสูงกว่านี้เยอะอยู่นะครับถ้าต้นใหญ่มากๆแต่ตัวนี้น่าจะเป็นต้นกลางๆครับแต่ดอกของเขาลักษณะดอกนะครับถ้าเป็นดอกตูมก็จะออกสีม่วงๆนิดนึงนะตอนนี้เราอยู่ในร่มบางต้นก็ม่วงชัดเจนมากเลยแต่ถ้าเวลาบานแล้วก็จะมีสีขาวชมพูแล้วก็อมม่วงหน่อยนะครับลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้นะเป็นยาสมุนไพรนะคุณผู้ชมนะแล้วก็คนนิยมเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับด้วยเห็นไหมครับว่าลักษณะดอกลักษณะใบของเขาก็เหมือนต้นเข็มเหมือนกันกับต้นเข็มทั้งหมดเลยดอกก็เหมือนดอกเข็มที่เรารู้จักกันนะครับแต่ให้สังเกตดูนะครับว่าต้นเขาจะเป็นต้นใหญ่นะถ้าเจอตามป่าก็เห็นแบบนี้รู้ได้เลยนะครับว่าเป็นเข็มป่าแต่ถ้าเป็นหน้าฝนถ้าไม่มีดอกนะครับก็สังเกตที่ใบใบก็จะเหมือนดอกเข็มที่เราปลูกกันตามบ้านนะครับแต่ลักษณะใบมันจะใหญ่กว่านิดนึงสรรพคุณนะครับคุณผู้ชมดอกของเขาใช้เป็นยารักษาโรคตาแดงตาเปียกตาแฉะนะครับโดยการเอาไปต้มนะครับคุณผู้ชมหรือว่าเอามาคั้นแต่น้ำนะครับสรรพคุณต่อมาเปลือกต้นนำมาตำคั้นเอาแต่น้ำใช้เป็นยาหยอดหูฆ่าแมลงเวลาแมลงเข้าหูนะครับเปลือกต้นของเขานะเนี่ยนะคุณผู้ชมสามารถถากเอาเปลือกได้เลยแล้วก็ผลของเขามีสรรพคุณเป็นยาแก้ริดสีดวงจมูกนะครับแต่ไม่ได้มีบอกไว้นะวิธีใช้ว่ายังไงแล้วก็รากยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้เสมหะในคอในทรวงอกในท้องใบยังเป็นยาฆ่าพยาธิทั้งปวงนะครับแล้วก็ผลรับประทานได้มีรสหวานปลาแหลมใช้ปลูกเป็นไม้ประดับดอกสวยกลิ่นหอมนะครับมักปลูกตามวัดวาอารามตัดแต่งเป็นทรงพุ่มให้ดูสวยงามอันนี้ก็น่าจะเป็นเข็มบ้านแล้วแหละแต่เข็มป่าถ้าปลูกนะครับต้นเขาจะใหญ่แต่ดอกเขาจะสวยนะคุณผู้ชมดอกจะสีชัดเจนมากๆเลยออกม่วงชมพูแบบนี้นะครับถ้าใครอยากเสริมสรรพคุณก็สามารถเสริมได้นะครับคุณผู้ชมของผมข้อมูลยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆข้อมูลเกี่ยวกับเข็มป่าไม่เยอะมากนะครับหรือเรียกอีกชื่อว่าเข็มตาไก่นะสามารถใช้ได้ทั้งต้นทั้งใบ ทั้งเปลือกทั้งดอกทั้งผลนะครับหรือว่าถ้าใครเคยกินก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงผลของเขาเสียงดังนิดนึงนะครับคุณผู้ชมชาวนาเขาไปนากันนะครับช่วงนี้ก็ปลายฤดูเก็บเกี่ยวก็จะมีบางพื้นที่ยังเกี่ยวข้าวไม่เสร็จหรือว่าบางพื้นที่ก็เริ่มจะทำนาปลังกันแล้วนาปลังก็เป็นนาช่วงหน้าแล้งนะครับราคาข้าวปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรนี่แหละถ้าเราอยากเอาไปรักษาโรคต่างๆก็ควรศึกษาดีๆก่อนนะครับต้นเข็มป่าเนี่ยขอดมดูก่อนนะครับ กลิ่นหอมมากคุณผู้ชมกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับกลิ่นหอมแบบหอมชื่นใจอ่ะตามป่าโคกทางภาคอีสานจะเยอะนะครับเราจะเจอเยอะมากนี่ไงต้นเล็กๆต้นหนึ่งจะออกคล้ายๆคัดเค้าเลยแต่ไม่มีหนามนะครับถ้าใครเจอต้นเล็กก็สามารถเอาไปปลูกที่บ้านได้น่าจะดูแลง่ายนะคุณผู้ชมเพราะว่าตามป่าโคกมันก็แห้งแล้งอยู่แล้วเวลาหน้าแล้งเนี่ยเขายังออกดอกสวยๆให้เห็นช่วงหน้าหนาวเราก็จะเจอพืชดอกเยอะเป็นฤดูกาลแห่งการถ่ายพืชที่เป็นดอกนะครับหน้าแล้งเหมือนกันก็จะเจอดอกเยอะถ้าตามป่าโคก เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเข็มตาไก่ของเราหรือว่าเข็มป่านะครับสรรพคุณก็ดีมากๆเลยนะครับใช้ทั้งเป็นยาภายนอกและยาภายในได้แต่ผมยังไม่มีข้อมูลเยอะมากพอนะครับวันนี้เราก็มาดูคร่าวๆก่อนว่าลักษณะต้นเขาเป็นยังไงเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับส่วนลึกไปกว่านี้เดี๋ยวไว้ทำเป็น EP 2 นะครับไปหาข้อมูลดีๆก่อนเพราะว่าผมกลัวว่าจะไม่ได้มาแถวนี้อีกนะครับเลยขอถ่ายเพื่อเป็นข้อมูลไว้ก่อนพอเราไปเจออีกที่หนึ่งเราจะได้บอกวิธีกินวิธีใช้ที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรทุกตัวมีทั้งคุณและโทษก่อนใช้ก่อนกินควรศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยเพราะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรนั้นไปดูสมุนไพรตัวไหนไปเที่ยวป่าใดก็จะได้ไม่พลาดนะครับมันจะเด้งขึ้นมาทันทีวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ